只此今生就这样已足够。
ตอนที่สี่สิบหก ปลามังกรป่าปน จงหงอู่แม่ทัพสวามิภักดิ์เกษียณกลับบ้านเกิด บัดนี้เสียชีวิตที่หลงจิงจิน ต่อมาก็ปรากฏพรรคปลามังกรที่ไร้ชื่อเสียงขึ้นมาแทน พรรคปลามังกรได้ครองการค้าทางน้ำเสียส่วนใหญ่ ไม่เพียงเท่านั้นยังขนของหนีภาษีทางชายแดน ว่ากันว่าสะดวกราบรื่นไปทั้งหมดในแวดวงขุนนางระดับบนของหลิงโจและโยโจ สิบพรรคใหญ่ในทำเนียบยุทธภพใหม่ เปี่ยมพลังและชีวิตชีวา ไม่ท้อแท้สิ้นหวังเหมือนที่ผ่านมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เขาฮุยซันเป็นผู้ชนะยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่เพียงแต่ทำให้หอจันเซี่ยวบนที่ราบหิมะติดสามอันดับแรก รวดเดียวเกินหน้าเขาลงหูที่เป็นดั่งตะวันลับฟ้า และบูตึงที่จะเดินรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ทอดตามองยุทธจักรอย่างทนงพร้อมสุสานกระบี่สกุลอูและเขาหลันถั่ว ยิ่งกว่านั้น ยังทำให้เคหาสน์ไขว้เสียริมทะเลสาบชุนเสินเรืองรองพร้อมกันไปด้วย นอกจากสุสานกระบี่สกุลอูเขาหลันถัวและเขาฮุยซันแล้ว ยังมีวังมังกรที่ถูกล้อเลียนว่าเป็นสาวใช้ของหน้าหลันโย่ฉือ มีหมู่บ้านดาบซึ่งเป็นสำนักผงาดขึ้นใหม่ของทางเหนือ ส่วนภายในทะเลไผ่ของซีสู่ มีหอเทียบวสันในอานัตของเซี่ยเซี่ยผู้ติดทำเนียบคนงาม พรรคปลามังกรอยู่อันดับท้าย แต่ไร้ยอดฝีมือขั้นหนึ่งเป็นเข็มตรึงสมุทร และไม่มีความสามารถอันสูงส่งลึกล้ำอันใด ทว่าหลังจากร้อยคนต่อยตีกับสำนักพรรคจากโจอื่นและเอาชนะได้ ก็ไม่มีผู้ใดเอาแต่พูดกระทบกระเทียบส่อเสียดอีก หลิวหนีหลงผู้เป็นประมุขพรรคปลามังกร ก็มีชื่อเสียงและฐานะสูงส่งไปด้วย แต่ไม่ทราบด้วยเหตุใด นางปรากฏตัวน้อยครั้ง ส่วนมากเป็นเคอชิงจากต่างถิ่นที่น่าสงสัยว่า จะทำตัวเป็นสาริกาคองรังนกเขาดำเนินกิจธุระแทนนาง ยุทธภพในอดีต บุรุษมากกว่าสตรี ที่เรียกว่าจอมยุทธหญิงและนางเสียนเป็นเพียงเครื่องประดับอย่างเติมบุปผาบนผ้าดิน ไม่ก่อให้เกิดคลื่นลมใหญ่โตใดๆบัดนี้แตกต่างออกไป ลำพังสตรีที่เป็นประมุขในสิบยอดสำนักก็มีถึงสี่คน เช่นส่วนหยวนชิงเฟิงแห่งเขาฮุยซันประมุขยุทธจักร หลินหงหยวนเจ้าวังมังกร เซี่ยเซี่ยแห่งซีสู่ และหลิวหนีหลงพรรคปลามังกร เพียงแต่ในสี่นางนี้ หลิวหนีหลงไม่สะดุดตามากที่สุด ไม่มีความงามอย่างเซี่ยเซี่ยที่ติดอันดับในทำเนียบคนงาม และไม่มีทักษะยุทธชั้นยอดอย่างซวนหยวนชิงเฟิง ถึงขั้นเหมือนกับถอยหลบอยู่หลังม่านในพรรคปลามังกร มีลักษณะคล้ายหุ่นชักใหญ่ ในเหลาสุราหนันเซียงจือที่มีชื่อเสียงมานานของหลงจิงจิน สตรีท่าทางองอาจนางหนึ่ง ขึ้นชั้นสองของเหลาสุรามาตามลำพัง สั่งอาหารขึ้นชื่อของร้านหลายอย่าง นั่งติดหน้าต่างละเลียดดื่มสุรา ผู้ดูแลร้านเป็นคนเก่าแก่ของหลงจิงจิน เป็นคนใกล้ชิดกับประมุขพรรคปลามังกรคนก่อนซึ่งบัดนี้ล้างมือในอ่างทองคำแล้ว เมื่อเห็นหลิวหนีหลงดูกลัดกลุ้มไม่สบายใจก็รู้สึกเห็นใจ เพียงแต่เขารู้นิสัยของนางดี จึงไม่อาจแสดงออกทางสีหน้ามากนัก ได้แต่ให้คนไปนำสุราดีที่เก็บไว้หลายปีมา เป็นฝ่ายเปิดดินปิดไหด้วยตนเอง ดื่มสุราร้อนแรงเป็นเพื่อนนางไปหนึ่งชาม สนทนาเรื่องท่องยุทธภพของประมุขพรรคหลิวคนก่อน เมื่อผู้ดูแลร้านเห็นคนกลุ่มหนึ่งท่าทางเย่อหยิ่งขึ้นมายังชั้นสอง ก็ทอดถอนใจ ลุกขึ้นเดินจากไปอย่างเงียบๆ แต่ละบ้านมีตำราที่อ่านยาก ยิ่งกว่านั้นพรรคปลามังกรในตอนนี้มิใช่ชายชรากากเดนขายสุราอย่างเขาจะคลุกคลีด้วยแล้ว หลิวนีหลงเงยหน้ามองไป ทั้งสามคนเป็นเคอชิงที่ทยอยเข้าพักมา สีต้าชางชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่เต็มที่ เป็นมือดาบชื่อเสียงโหดเหี้ยมดุดันของโยโจ แขวนดาบทุบผ้า สีคนซันชายชรา คือยอดฝีมือหมัดมวยภายในที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของเหอโจ ใกล้เคียงกับชั้นสอง ได้รับการขนานนามว่าหัตถจิตรกรรม และอีกคนคือฉีกูเหมยคุณชายหน้าตาหล่อเหลา แต่มีพลังฝีมือแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามคนนี้ ใช้อาวุธลับได้อย่างเก่งกาจพิสดาร พรรคปลามังกรในตอนนี้ มีผู้อาวุโสสี่คน เคอชิงสิบแปดคน ทั้งสามคนนี้เป็นคนสนิทของเจียงฉือซีผู้อาวุโสที่สอง สีคนซันหัดจิตรกรรมคลุกคลีในยุทธภพมานาน เป็นชายชรามากประสบการณ์ แม้ลึกๆในใจดูแคลนหลิวหนีหลง แต่ยังคงเรียกขานนางด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าประมุขหลิว สีต้าชางจับด้ามดาบทุบผ้าไว้แน่น สีหน้าแฝงแววเยาะหยัน นั่งลงอย่างองอาจ รินสุราให้ตนเอง พรรคปลามังกรในตอนนี้คนมาก เปลี่ยนอำนาจอิทธิพล อย่างเช่นพวกที่ลอบขนของหนีภาษีที่ไม่มีผู้ใดรู้พื้นเพ ถึงขั้นพกหน้าไม้เบาอย่างโจ่งแจ้ง ทางการได้แต่ลืมตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่ง คนพวกนี้เป็นสมุนของฟางเกาฉีผู้อาวุโสที่หนึ่ง แต่ฟางเกาฉีไม่เคยเข้าร่วมการแย่งชิงอำนาจในพรรค ทุกคนต่างคาดเดาว่าฟางเกาฉีอาจมีเบื้องหลังเป็นทัพเปยเหลียง จึงไม่มีผู้ใดกล้าหาเรื่อง แต่ผู้อาวุโสอีกสามคนซึ่งรวมเจียงฉือซี ต่างมีภูมิหลังเป็นที่กระจ่าง ล้วนเป็นคนในยุทธภพ ทั้งสามคนนี้แย่งชิงอำนาจกันเอง คอยสนับสนุนกันเอง ไม่นานก็กีดกันประมุขพรรคแต่ในนามนางนี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สตรีสาวเดิมทีก็ยากสยบผู้คน เทียบความเจ้าเล่ห์แล้ว นางไหนเลยสู้กับพวกมากเล่ห์แพรวๆในยุทธภพแบบนี้ได้ ไม่เพียงเริ่มไม่มีวาจาสิทธิ์ขาด ยังตกเป็นสิ่งเดิมพันของสองเคอชิงนมอีก ฉีกูเหมยคุณชายหน้าตาหล่อเหลาหลังจากนั่งลงแล้ว ก็จับจ้องสตรีที่นั่งตรงกันข้าม ยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยถามว่า หนีหลง วันนี้ยามโย จะประลองกับซ่งซุนเชี่ยวที่สะเหยาหัว เจ้าจะไปให้กำลังใจข้าสักหน่อยหรือไม่ แววตาหลิวหนีหลงเหยียบเย็นไม่วูบไหวด้วยอารมณ์ใดๆสีต้าชางไม่ชอบท่าทีเย็นชาของนาง เขาก็เหมือนชาวยุทธต่างถิ่นคนอื่นๆในพรรค เข้ามาในพรรคช่วงแรก ก็ได้ข่าวว่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยเคยมาเยือนถึงพรรคปลามังกร มีมิตรภาพกับสตรีที่ชื่อหลิวหนีหลง ด้วยเหตุนี้ ระยะแรกพวกเขาจึงสงบเสงี่ยม แต่อยู่ในพรรคนานๆเข้า ก็ยิ่งไม่เชื่อว่านางจะเกี่ยวข้องกับฟานอ๋องหนุ่ม เพราะรูปโฉมนางก็ไม่ได้สะสวย อีกอย่าง หากนางเป็นนกป่าที่เปยเลี้ยงอ๋องเลี้ยงไว้ภายนอกจริง เหตุใดพรรคปลามังกรถึงแทบเปลี่ยนแซ่แล้ว ก็ยังไม่ยอมส่งข่าวไปถึงจวนเปยเหลียงอ๋อง สีต้าชางปลดดาบทุบผ้า วางกระแทกหนักหน่วงบนโต๊ะ จากนั้น ยกชามสุรายื่นให้หลิวหนีหลง ยิ้มมีเลศใน ท่านประมุข อยากดื่มสุราคำนับหรือสุราทัน ฉีกูเหมยคุณชายหล่อเหลายิ้มตาหยี ก่อนถลึงตาใส่สีต้าชาง พี่สี ฉะไหนถึงไร้มารยาทกับท่านประมุขแบบนี้ สีต้าชางวางชามสุราลง ยิ้มฝืนๆผู้แซ่สีไม่ยอมรับประมุขไม่ประมุขอันใด หากเป็นน้องสะใภ้ของผู้แซ่สี ค่อยว่าไปอย่าง ในที่สุด หลิวหนีหลงก็เอ่ยเสียงราบเรียบ ฉีกูเหมย ฟังว่าเจ้าและซ่งชุนเชี่ยวจะประลองกันตัดสินว่าข้าจะเป็นของผู้ใดหรือ ฉีกูเหมยยิ้มอย่างไร้เดียงสา หนีหลงโมโหแล้วหรือ หลิวหนีหลงปลายตามองขอปลาดหนึ่ง ยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ไม่เลื่อนออกไปสักสองสามวันก่อนเล่า ในเมื่อจะประลอง ต้องมีคนเข้าร่วมยิ่งมากถึงยิ่งสนุก ข้าดูว่าจะเชิญข้าหลวงตรวจการหลิงโจได้หรือไม่ ฉีกูเหมยยิ้มพลางเอ่ยว่า ข้าหลวงสีดูแลจัดการเรื่องในโจ มีเรื่องยุ่งทั้งวันเกรงว่าเจ้าคงเชิญมาไม่ได้ สีต้าชางไขว่ห้าง จิบสุราไปหนึ่งคำ ยิ้มเยาะ ประมุขหลิวอย่าตบหน้าบวมเป็นคนอ้วนเลย สมบัติน้อยนิดของพรรคเท่านั้น พวกพี่น้องรู้กระจ่างหมดแล้ว ยังคิดดึงข้าหลวงเอกขั้นสามมาเกี่ยวข้องอีกข้ายังนึกอายแทน อีกอย่าง วรยุทธ์แมวสามขาอย่างเจ้า ยังมิสู้ช่วยสามีอย่างน้องฉีเลี้ยงดูบุตร หากพรรคปลามังกรมอบให้น้องฉีดูแลจัดการ แล้วยังมีผู้อาวุโสเจียงอีก รับรองพรรคปลามังกรเดินบนหนทางอันรุ่งโรจน์ ไม่เลือกน้องฉีผู้งามสง่า หรือเจ้าจะตาบอดเลือกซ่งสุนเชียวรูปร่างห้าสั้นผิวดำอย่างกับทาน กล่าวถึงตรงนี้ สีต้าช้างก็หัวรอลัน แววตาร้อนแรงโสมม ซ่งชุนเฉียวดำเสียไม่มีดี ผิวพรรณท่านประมุขนับว่าขาวผ่อง หากเห็นจ่าจากกันบนเตียง ออกจะน่าสนใจ หลิวหนีหลงจะลงมือสั่งสอนคนปากชั่วไม่มีหูรูดผู้นี้ สีคนสันที่นั่งดูดายมาโดยตลอดพลันยิ้มออก เคาะนิ้วบนโต๊ะ ชามสุราตรงหน้านางกระเด้งสูงขึ้นหนึ่งเฉีย จากนั้น ชามสุราที่สมควรร่วงตกลงมา กลับลอยคาอากาศอยู่อย่างนั้น คล้ายถูกชักนำด้วยกระแสปราณ ลูกเล่นอัศจรรย์แบบนี้ มิใช่หลิวหนีหลงจะทำได้อย่างแน่นอน ฉีกูเหมยที่คอยสังเกตหลิวหนีหลงอยู่ตลอดเวลา จู่ๆก็ขมวดคิ้ว เห็นสีสันประหลาดฉายวาบขึ้นในดวงตาของนาง แต่ซ่านจางไปอย่างรวดเร็ว สีต้าชางหันไปมอง เห็นบุรุษหนึ่งคนขึ้นบันไดมาพร้อมเด็กอีกสองคน บุรุษที่อยู่ตรงกลาง ถึงกับหน้าตาผิวพรรณดีกว่าฉีกูเหมย เด็กสองคนนั้นก็ไม่เหมือนคนทั่วไป คนหนึ่งวางสองมืออย่างขี้เกียจบนด้ามดาบที่พาดบนบ่า ส่วนอีกคนสะพายกล่องกระบี่ มัดดาบติดตัวเหมือนตัวแม่นจนดูน่าขัน เป็นภาพเหตุการณ์ที่เห็นได้ยากในหลิงโจว ทั้งสามคนเป็นหน้าใหม่ จึงดูแปลกแยกจากผู้อื่น สีต้าช้างไม่วู่วาม ลูกหลานแม่ทัพของหลิงโจวมากมีราวขนวัว แม้ว่าบัดนี้แต่ละคนจะกลายเป็นมังกรเกยตื้นพยัคฆ์ตกที่ราบ แต่ไม่ใช่ว่าผู้ใดจะเหยียบตาปลาคนเหล่านี้ได้ สีต้าชาง มองสีคนสันผู้มีกำลังภายในแน่นหนาปราดเปรื่อง จากนั้นก็พยักหน้า น่าจะเพราะสีคนสันตรวจจับได้ว่า กระแสปราณของทั้งสามคนนั้นธรรมดา สีต้าชางจึงเกิดความมั่นใจ หมุนบั้นท้าย พาเอาเก้าอี้หมุนตามไปด้วย ตวาดเสียงแข็ง ใส่หัวไปให้ไกลหน่อย ข้าเหมาชั้นสองไว้แล้ว บุรุษหนุ่มที่ดูเป็นผู้ดีกว่าฉีกูเหมยยิ้มพลางถามว่า พรรคปลามังกรน่าเกรงขามมากหรือ เขาถามหลิวหนีหลง ไม่เห็นอีกสามคนนั้นอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย สีต้าช้างนิสัยใจร้อน สยะยิ้มและลุกขึ้นยืนทันที ถือดาบทุบผ้าติดมือขึ้นมาด้วย เด็กชายวัยรุ่นผู้แบกดาบ รีบฉีกยิ้ม อาจารย์ ให้ข้าเถอะ หวังเซิงอย่าแย่งข้าเด็ดขาด หวังเซิงแค่นเสียงเฮ่ออย่างเย็นชา สีหน้าสีคนซันเปลี่ยนผันฉับพลัน รีบส่งสัญญาณทางสายตาให้ฉีกูเหมย ฉีกูเหมยลุกขึ้นยืน เอ่ยอย่างสุภาพเรียบร้อย ท่านประมุข ข้าต้องรีบไปประลองที่สระเหยาหัว ขออำลาไปก่อน สีหน้านางเรียบเฉย สีต้าชางงนงง แต่ยังคงตามฉีกูเหมยและสีคุนซันลงจากชั้นสองไป ขณะอยู่ตรงบันได ทั้งสามได้ยินเสียงเด็กหนุ่มแบกดาบบนใส่เด็กอีกคนว่า ท่อนไม้หวัง รังสีกระบี่มีไว้ใช้ฆ่าคน ไม่ใช่เอาไว้ขู่คนแบบนี้ แหวกหญ้าให้งูตื่นแล้ว ทำให้ข้าขาดสามตอไม้ไว้ฝึกดาบ ต่อให้เป็นตอไม้เปื่อยผุ ยังไงก็เป็นตอไม้ เจ้าต้องชดใช้ อาจารย์ ท่านต้องให้ความเป็นธรรม สีเฟิงเหนียนไม่สนใจหลี่อินฉาง มองผ่านหน้าต่างเห็นสามคนนั้นออกจากเหลาสุราไป ฉีกูเหมยเงยหน้าขึ้นมาพอดี ยังไม่ลืมยิ้มยิ้มให้ สีเฟิงเหนียนไม่ใส่ใจ นั่งโต๊ะเดียวกับหลิวหนีหลง ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา ไม่เอ่ยถึงไปขอกำลังช่วยจากสีเปยจือ ดีชั่ว ก็บอกฟางเกาฉีของชุมชนฝูสุยสักคำก็ได้ คงไม่ตกอยู่ในสภาพถึงขั้นนี้ นางไม่ได้เอ่ยคำ สีเฟิงเหนียนรับชามสุราสะอาดที่หวังเซิงส่งมาให้ รินสุราให้ตนเองหนึ่งชาม จู่ๆหลิวหนีหลงก็ยิ้ม เนื่องเพราะประวัติถึงเหตุการณ์ในด่านเยี่ยนหุย คนผู้นี้นั่งยองๆริมบ่อ ต่อรองราคากับคนเสเพลขายน้ำผู้นั้น